โอเคครับผมก็กราบสวัสดีมิตรรักนักดำปลาทุกคนนะครับผมพบกับทีมงานคุณภาพอีกเช่นเคย วันนี้ก็อยู่กับไม้เด็ดนะครับผม <laughs> วันนี้ก็มากันสามคนอีกเช่นเคย สี่คนรวมตากล้องนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ
ใครครับ
ช่างนัดคิโวหลวง <laughs>
พูดอย่างนี้ก็เสียหายสิครับคุณทุน
อันนี้เขาเรียกว่าข้องนะครับผม
ข้องครับ
ถ้าเรา
มันต้องข้องเข่งใช่ไหม
ถ้าถ้ามันอยู่เฉยๆแล้วเราไปข้องเขาเรียกว่าข้องแข่งนะครับผม
ไม่ใช่
<laughs> ฉีกมุกได้วะเฮ้ย
ภาษาไทยภาษาเมืองวันละคำ
โอเคครับผม เราเพื่อไม่การเสียเวลาครับผมที่นี่ก็กำลังมานะครับผมหลังจากที่น้ำขุ่นวันนั้นนะผมโอเคตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มใสใสจั่วนะครับผมมองมองเห็นมองเห็นปลาเลยครับผม
โอ้โห
พูดเล่นใช่ไหมเมื่อกี้พูดเล่น
มองเห็นอนาคต
ไม่รู้นะ
โอเคครับผมตอนนี้ก็ไม่เสียเวลาน้องเน็ตของเราล้างหน้ากากรอแล้วครับผม
โอ้โห
โอเคไปกันเลยครับผมไป
สงสารไม่ไม่แบ่งสไลด์ให้เรา
เอานัดเปิด
ยังครับยังครับยังไม่ได้แรงไม่แข็งนะครับคุณอาร์ต
มีในแหลมแหลมมนเนี่ยเปิ้นก็ได้อยู่
อืมเนี่ยเนี่ยเปิดฉากแล้ว
เอาละครับพี่ ไอ้หนุ่มกางเกงแดง <laughs> ไอ้หนุ่มกางเกงแดงครับลงเปิดแล้วครับผม
โอเคเด้งสองคนครับ
โอเคครับผมนี่ก็คือขั้นตอนการล้างหน้ากากครับผมทำให้หน้ากากใสกลิ้งนะครับผม
เจ็ดประจันแบน
วันนี้ก็ มาวันแรกนะผม มาลองหมายใหม่ นี่การล้างหน้ากาก
เราเกินสาวอย่างนี้กันเลยนะครับ
นะครับโอเคหลายคนถามมาว่าเออเหลมเขายิงยังไงนะผมเดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะผม
มันห้องสมวก
ใช่ครับ
เพราะว่า แต่ถ้าขี้เกียจดูที่คลิปครั้งก่อนนะผมที่เราสอนยิงไปวันนั้นนะผม ไม่ตั้งใจดูเลย
<laughs> แล้วก็มีเม้นส่วนส่วนเม้นหนึ่งนะครับผมที่บอกว่าหน้ากากซื้อที่ไหน
อ๋อหน้ากากซื้อที่ไหนแล้วครับผมหน้ากากนะผมที่ร้านขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะผมมันจะมีถ้าไปซื้อร้านของชำไม่มีนะครับผมว้าว ว้าว
เย็นปะเย็นปะ
ยินครับผม Welcome to Thailand
อะไรนี่
รายการเนี่ยโอเคครับผมตอนนี้เราก็จะสาธิตนะครับผมสมมุติเราตอนนี้เราอยู่ในน้ำนะครับผมเราจะกำเหลมอย่างนี้นะครับผม
จับ
<laughs> หรือว่าถือเหลมนะครับผม
ไอ้เหี้ยนี่ทอยมาเลิศทอยมาเลิศ
นี่ฮะ แล้วก็เวลาเราเห็นเป้าหมายสมมุติใบไม้นี่เป็นเป้าหมายนะครับผม
เร็ว เกินมี
เราจะ
กด
แล้วแต่ความรู้สึกนะครับผมว่ามันตรงไหมถ้าตรงเราปล่อยแล้วผมปล่อยปุ๊บ
แค่นั้นครับ
เรียบร้อยครับ
ง่ายๆ easy
ง่ายๆเด็กๆก็ทำได้แต่แต่ไม่ควรไปคนคนเดียวนะผมเพราะว่าจะเกิดอันตรายหรือจะติดกับไม้ไผ่เสื้ออาจจะไปกองก็ได้นะครับผมโอเค
<laughs> ก็
เพื่อไม่การ
ไปไหน
พูดไป
เสียเวลาเราไปดำปลากันดีกว่าครับผมโอเคไป
ไปกี่อะไร
อะไร
ไม่รู้ครับก็ไปกันต่อนะครับ
ดูนะครับผมทีมงานนะครับคุณทูลลงไปก่อนครับคุณทูลลงคนเดียวครับผม ไอ้สองตัวนี่ไม่ลง <laughs> สงสัยจะหนาว
นี่ป่ะ เลิกเลยไอ้แกนโมดก่อนเลย
มึงไม่เซียนอ่ะ เป็นกูเนี่ยลงได้แล้วเนี่ยตรงเนี้ย ใช่ไหมของเน็ต เฮ้ยไม่ใช่ของนัด
ของเนี่ยของเนี่ย
<laughs> ของนัดคืนแผบ ปั๊บ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเล่เล่
เนี่ยยื่นมาได้มั้งไอ้แฮเนี่ยเบอร์ ไอ้น็อต
เดี๋ยว
แปมเรื่องยิงมันเนี่ย นัสเองก็แปมนะ
โอ้โห เราเข้าปีต่อมาเอลิ
ไอ้ยา
นี่แม่เลย
ท่านผู้ชมครับ
เปิดมาด้วย
นี่คือตัวอะไรครับ
สวยครับผมปลานิลนะผม
นี่อ่ะ
นินเจ็บครับ
อันนี้ เพิ่งเป็น อายุสิบห้าแล้วผม
อายุสิบห้าขึ้นมาสาวลม
ตัวเล็กๆนะผม
โล่งเบ้ย
วง
นี่ฮะ มันน่าจะมีตัวใหญ่ด้วยครับผมอันนี้เราก็ได้ตัวเล็กมาครับผมใส่ข้องดีกว่าครับผม
ใช่ใช่ เฮ้ย เอาแหวตัวแรกครับผมคือ
ใส่ข้องเยอะครับ
ตัวแรกครับผม
เป็นปลาหมานครับผม
หมันหมันหมัน
ไปสายคล้องเลยครับผม เมื่อกี้คล้องอะไรนะครับ
ข้องขา
ของเข่ง
ข้องแข้งนะผม
<laughs>
นี่ฮะได้มาตัวหนึ่งนะผม
เนี่ยมึงไม่ลงไงนะ
มันเลิกอะกูลงไม่ถึง
มันไม่เลิก
เออเออเกือบหาย
อ้าว เนี่ยมีคน solo player ครับผม
โอเคเยอะ
<laughs> แม่งกางเกงแดง กูนึกว่าเจ็ดประจันแบน
มีสารรายงานมาครับผมเจอ
มีแสน ไม่ใช่มีแสนนะมีแสน
เจอปลาอะไร
ปรากฏ
เนี่ย ข่าวสารจากเบื้องบน
เบิกหมด
เฮ้ยมีหมายปะเนี่ยเป็น
ก็ก็แล้ว
เป็น this is a โทก มันเป็นไม้
แล้วครับตอนนี้เราก็เจอโชคใหม่ๆแล้วนะครับผม
นี่
โอ้ยแสง
โชคไม่แซงนะครับผม
โอ้โห
หมายนี้นะครับริมขานครับ
หมายริมขานะครับผม
ไอ้หยางลงไปคำเดียว
เกือบรุด
เอา what the
เนี่ยนี่แบบเพลงครับนี่ก็มันคิดถึงเธอ
เนี่ยเพลงอะไรปะ
ไม่รู้ครับ
เอา
เอาเหี้ยเลยครับผม ไอ้เหี้ยโดนแล้วก็แบ
โดนเหรอ
ดึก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 อ่ะ
เจี๊ย มันเอาเรื่องเหลือเกิน
โอ้ยโดนเตะเลย
ดูนะ เฮ้ยยะ
เนี่ย
ใช่ได้มานะ อ้า
ไล่กา
มีตัวแปลกพอดีกว่าไง
ยิงนะ แป๊ะยังนี่
อื้อหือเหมือนกันนะครับ โอ้แม่เฮียนี่ไม่แปมครับ
นึกว่า ผมผมนึกว่าคุณจะแปมแล้วนะครับวันนี้
คาดการณ์ผมผิดไปไม่ขุนก่อนนะ
อืมมันจะไปขุนได้ยังไง
ขุนแล้วครับเดี๋ยวนี้ผมจะ พยายามเอาไอ้เบอร์ให้ดู
นี่มันจะได้เหรอ
ต้องได้ครับไม่ได้ต้องได้
เอาเอาลำบากลำบาก ลำบากลำบน เหลือกำ
มาลงมาซีแล้วไงเนี่ย
อืม
เนี่ยเองก็ติงเอาเหมือนกันนะ
อืมนั่นเน็ตเองก็เต็งเอา
ทำไมกูรู้สึกท้อวะ
เอ้ามึงท้ออะไรวะ
กูไม่ได้ปลาสักตัวเลยวะเพื่อน
โอ้โหมึงต้องพยายามเข้าที่มันเป็นโชคไว้
กูพยายามแล้วแต่เขาไม่จริงจังกับกูวะ
โอ้โหมันเกี่ยวอะไรที่อย่างความรักไว้
คัด
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็เอ่อประสบปัญหานะครับผมซึ่งน้ำมันไม่ค่อยเต็มใจนะครับผมตอนนี้ก็
กินแนวไหนมึงช่วย
อุปกรณ์ของเราก็ พังด้วย <laughs> สุบแซ่บมากวันนี้
ไอ้เหี้ยนี่มั้ย
อุปกรณ์ของเราก็พังนะผมตอนนี้ก็ พรุ่งนี้เราค่อยมาต่อใหม่นะผมเพราะว่าวันนี้เราก็ อุปกรณ์เราพัง ซึ่งหนังยางมันลุ่ยนะครับผม <laughs> อ่าพุยนะผม
พูยครับพูยพูยครับพูยครับผม
หนังยางมันพุยนะครับผมนี่ฮะ แล้วก็ถ่ายทำต่อไม่ได้นะผม
เรียบร้อยแล้วครับ
โอเคนะผมโอเคพรุ่งนี้เราอาจจะมีเชฟตุรกีหรือทีมงานของเราเพิ่มมาอีกสองคนนะผม เราค่อยมาต่อพรุ่งนี้นะผมนี่ฮะ มันใกล้จะปูดแล้วนะ <laughs> โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะผมโอเคไปต่อ วันพรุ่งนี้ครับผมโอเคครับกราบสวัสดีมิตรรักนักตะแปลนะผมต่อจากคลิปเมื่อวานนะผมเมื่อวานเราดำไม่สำเร็จนะผมเมื่อวานได้ปลากี่ตัว
สอง
สองตัว <laughs> วันนี้ก็จะมาลองหมายเก่านะผมที่เรามาดำวันนั้นนะผมแล้ววันนี้ก็เอาเชฟจากตุรกีมาเลี้ยว <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็จะมาลองหมายเดิมนะครับผมน้ำใสมากทุกคน นี่ฮะ บน อยู่อยู่เอ่อข้างล่างพื้นสะพานนะครับผมพื้นตอหม้อนะครับผมนี่เราจะดำดำตรงนู้นมาโอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปกันเลย
เรียบร้อย
โอ้ยเจ็บ
อะไรครับเนี่ย
ไปขี้หยอกครับผม
ทำไมผมไม่เห็นนะเออนู่นก็ได้ปะเน็ตก็ได้ปะ นี่ <laughs> เอาแมยู <laughs> เซตุรกี โอ้
กาวิไซครับ
โหใหญ่เลย อย่างแบบ
มันก็ได้อยู่แล้ว
ถ้าก็ได้ <laughs> ทำมันเยอะอย่างไร
ตาเขาเนี่ยจงมาเนี่ย
ว้าว
นี่ครับ
แหม เนี่ยเพื่อนดวง ได้อีกแล้ว หลอมๆครับ ตอนวันนี้ได้รัวๆไป แค่อย่าเกลียดไอ้นอดบื้อ
แม่มะ
แต่ว่าถ้าอย่าเกลียดไอ้นอดไป โอ้มาแป๊บเดียว
แป๊บเดียวครับถึงนาทีไหมจากกล้อง
นะเลย <laughs> สุดจัดเลย โอ้ สุดจัดสุดจัดจัด เอาเว้ยกินหยอกเอาใส่คนเดียว <laughs> หลอดมาหาป่อมาขานะ โอ้ยมันเดียม ชิมินโตะ มือตึกคนนี้เหรอ มือแล้วมือแล้ว นั่นแหละเลย ใช่
เขาว่าดาวมันก็ออกบนแล้วไง
หืม
ก็ดาวมันก็โตกว่าเลย
เอาเอาแวงห้อยตำบอกไง นี่ แบบขี้หยอกซ้ายทางนั้นไป ว่าไปเตงเลยไป
เต้ของเราให้สูงพอนะเด้อ
เอาอีกแล้ว มาอีกแล้ว
ไม่เอาพูดไม่เอารู้ <laughs> ตายเยอะเนี่ย
ฮะ
อีกแล้วเหรอ ผมมันสั่นเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ปลาขี้เหนียวอีกแล้วนะครับผม
วันนี้มาดีไปได้
วันนี้มาดีเมื่อวาน
สองตัว
ชุย <laughs> ได้สองตัว
หันวัด นี่ก็ ห่างไม้
เล่นเล่น
มุงในที่ตัว
เออ อย่าแทงกู
เนี่ยแหละ
เฮ้ยไปยังไหมไปจุดมันนะ ผมไปจุดมัน
ใช่ใช่
จุดมันจุดมัน มันเลิกไปจะไปแหมปล่อยปล่อย ได้แปะ
ปลาใหญ่วะเจ้า
ไปปะ
ปลาใหญ่ปลาใหญ่ช่วยมันช่วยวะ
กูปล่อยไม่ได้นะมันเลิกอ่ะ โอ้ เฮ้ย เอ็ม วี พี ว่ะ
เอ วี พี
อ่ะช่วยกัน ถอดก่อนเอาเอาออกก่อน โอ้
เขานี่สั่ง
โห
มันยังใหญ่แล้วเหรอ
ขอขอแคปนะ ขอแคปนะทุนขอแคปนะ เออ โอเค
เดี๋ยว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 
เอาว่ะ
อย่าเย็นเลย
อุ้ย
นี่มัน
ปลากัน โอ้
ป่าไม่หายเสียไหนหมด
เออตัวนี้ตัวใหญ่ครับผม
นึกว่าจับได้แล้ว
ใหญ่มากโอ้ย ได้แล้วครับ
เอ็มวีพี
หามครับ
ต้องหน่อยเนี่ย
ได้อีกตัวแล้วจ้า แปลกที่หยอกนักบ่ะ
พูดได้หรอนี่นี่ เอ็ม วี พี นะ
หมดเสือ เอ็ม วี พี เลย
ไม่เอา
เรียบร้อยแล้วไปนะโอ้โห
เนี่ย
ได้อีกแล้ว เอากลับมา
สองตัว จัดไปเนาะ
นอนเนาะเน้นเน้น
เน้นเน้นเนาะเนาะ
เอออันนี้เหมาะ
เป็นเงี่ยงเลย
นี่เหมาะเข้าได้เออต้องเข้า ได้ละ
สองตัว โห
เลือดเบอร์
ไอ้ยะปลาปกนะครับ <laughs> ยิ้ม
โอ้โหแดงฉานเลย
อันนี้ เรียบร้อย
ไปเหรอวะ
ปลาสร้อยปลาสร้อยปลาปกเลย
รู้น่ะ
ปลาปก
สีดำๆอ่ะ ปลาโป๊กอ่ะ
นั่นแหละนั่นแหละ มันนี่
วันนี้แมลง
แมลงแซงทางโค้ง โอ้ได้กำสองไว้เฮ้ยมาเลี้ยงกันไหม
สักตัว
เอาวะ พยายามปะเสีย
แค่ติ้วอยากรู้
ลอยไป
เด้อ ผมไม่สวยได้ตัวใหญ่ผมยิงตัวเล็กดีอ่ะ
<laughs> ยิงอย่างเดียวเลย
ตัวการละ
วัดซ้ายครับวัดซ้าย
อีลิงนี่ละ
โอเคนะครับผมตอนนี้ก็ได้เกินเป้าหมายนะครับผมหลังจากที่เน่าเมื่อวานนะครับผมวันนี้ก็มาแก้มือใหม่นะครับผมก็ได้จัดมาไอ้นินสองตัวนะครับผมนี่ เอ็ม วี พี ของทีมนะครับผม เริ่มหนาวครับผมตอนนี้ก็เราก็จะจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมโอเคไม่เพื่อเป็นการเสียเวลา ไป ไป